สวัสดีค่ะพี่น้องบัดนี้ก็ได้ฤดูการกู้บักถั่วดินแล้วเนาะค่ะ ได้มากู้บักถั่วดิน มาเบิ่งกันค่ะพี่น้องบักถั่วดินดกบ่ค่ะ เอาลกเบิ่งดูเถ่ามัน ดกบ่ เอาก็ลกง่ายแต่มันอยู่มาอุ้ยดกโอ้ขาวกละขาวกละก็ดู ให้พี่น้องเบิ่งแน่นอน โอ้ดกโยสมบ่เด่น ใส่ปุ๋ยใส่หยังน้ำหมู นี่ค่ะเงาหนึ่งเถานี่ เป็นตลกง่าย หาลูกแต่เงาง่ายๆค่ะพี่น้องให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> ดกอยู่ ปีนี้ปลูกป้อยถิ่มบ่ได้เสียดฮอร์โมนคือสุปีค่ะ กระดกดีอยู่ตอนละ นี่ค่ะพี่น้องแต่ละเงาเงานี่บ่ดกปานใดเนี่ย เงานี่ ดก นี่ค่ะปลูกตามมีตามเกิดค่ะพี่น้อง ปลูกบ่ได้บ่ได้บำรุงหยังปลูกไว้แล้วก็แล้วเลยก็มากู้ซื่อๆนี่ หญ้าก็บ่ได้เสีย เพราะเพราะว่ายากอู้จังสิเงาจังสิค่ะ ดกค่ะพี่น้องดกอยู่ ดกดีอยู่ ดกดีอยู่ค่ะปีนี้ บักถั่วดินลองบักถั่วดินนะพี่น้องเบิ่งว่ามันดกบ่บุเงานี่เอ้า โอ้ยเชี่ยไหมพี่น้องเอ้ย ลากบ่ขึ้นเชี่ยไหม ดกอยู่ค่ะ นี่แต่เงาดกดก เงานี่คือสิบ่ดกดอกนี่ลกง่ายซะเหลือเกินเอ้า เงานี้มันมีเงาเดียวไม่ลกง่ายอยู่ซื่อๆมันดกอยู่ มีสองต้น ขนาดนี้ลกง่ายสิบ่ดกปานใดอันนี้ลกง่าย บ่ดกปานใดจ้า อันนี้ลกยากสงสัยสิดกอยู่ ดกมันล่ะคือบาบ่ล่ะ ดกจักหน่อย